วันนี้ก็มีการชุมนุมนะครับที่รัฐสภาโดยที่รูปแบบในการชุมนุมก็เป็นไปอย่างสงบนะครับโดย วัตถุประสงค์ในการไปชุมนุมครั้งนี้เนี่ยเขาก็ต้องการให้ทางสวเนี่ยร่วมโหวตตามเจตนารมณ์ของประชาชนที่ได้เลือกตั้งไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับ โดยสวเนี่ยณตอนนี้ก็เรียกว่าเสียงแตกนะครับบางคนก็สนับสนุนเห็นด้วยแล้วก็บางคนก็จะงดออกเสียงส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยไปเลย ทางสวเขาก็มีความกังวลอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของคดีหุ้น ไอ ที วี ของคุณทิมพิธา โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็สนับสนุนนะครับให้ทางสวเนี่ยเขาโหวตตามเจตนารมณ์ของประชาชนที่มีไว้ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่เลือกพรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามครับหากว่าโหวตคุณทิมพิธาไม่ผ่านเนี่ยก็สามารถที่จะโหวตใหม่โหวตไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วแต่เลยว่าจะมีแรงโหวตกันมากน้อยแค่ไหนก็โหวตกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าบ้านเมืองมันติดล็อกจริงๆโหวตไปแล้วไม่ผ่านเนี่ยก็ แนวทางที่สองก็อาจจะต้องเป็น พรรคลำดับที่สองในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือ พรรคเพื่อไทยครับแต่อย่างไรก็ตามครับพรรคเพื่อไทยเองเขาก็ยืนยันเจตนารมณ์ว่าเขาจะยืนอยู่ข้างพรรคก้าวไกลสนับสนุนคุณทิมพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้วิธีการแรกนะครับก็คือโหวตไปเรื่อยๆพรรคที่อยู่ลำดับที่หนึ่งเป็นพรรคที่ ได้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นมารยาททางการเมืองแต่จัดตั้งไม่ได้พรรคลำดับที่สองก็มีหน้าที่ที่จะเป็นผู้ที่รวบรวมเสียงนะครับเพื่อให้ได้รับการโหวตต่อมาเพื่อให้บ้านเมืองเนี่ยมันเดินไปได้ไม่ติดล็อกนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหมอชลน่านศรีแก้วก็บอกว่าหากมันติดล็อกที่พรรคก้าวไกลเนี่ย เงื่อนไขต่างๆมันอาจจะมีความกังวลอยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีหากเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีแล้วพรรคอันดับสองก็ยังใช้เสียงของพรรคการเมืองเดิมเนี่ยในการรวบรวมแล้วก็จัดตั้งรัฐบาล ก็แน่นอนครับก็อาจจะเป็นสูตรนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามครับด้วยมารยาทของพรรคเพื่อไทยเขาย้ำมา แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบนะครับว่าเขาจะไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งถ้ามันไม่ติดล็อกจริงๆประเทศชาติมันยังเดินไปได้เขาก็ไม่มีใครที่จะมาคิดคดทรยศหักหลังครับเพราะว่าหากที่จะไปคิดคดทรยศหักหลังไปรวมกับพรรคนู้นพรรคนี้ตามที่เต้าข่าวกันมาพรรคเพื่อไทยก็เตรียมสูญพันธุ์ซึ่งตัวเขาเองเขาก็รู้ครับว่าหากไปทำอย่างนั้นเนี่ยผิดทั้งมารยาททางการเมืองแล้วก็เดินต่อลำบากทางการเมืองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยนะครับให้รัฐบาลพรรคก้าวไกลเนี่ยประสบความสำเร็จครับแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุดครับเพื่อเป็นความหวังให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาเลือกมา